เลยค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ
ครับ
ตอนนี้ป้าแตน
ก็ขอบคุณนะครับ
อันนี้ลุงก็ถือดอกไม้อยู่ไม่รู้ว่าเอาไว้ให้ใครหรือเปล่านะคะ
ก็เป็นการร้องเพลงที่เพราะมากนะครับ เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ของพ่อหลวงของเรานะครับ ก็วันนี้มี FC นะครับที่มอบช่อดอกไม้นะครับ สวยมากนะครับ ให้ลุงพลนะครับ เพื่อที่จะมอบให้กับป้าแตนนะครับ
อ้า
โอ้
วป้าแตนอยู่ไหนล่ะ
อาเชิญป้าแตนนะครับเชิญป้าแตนหน่อย
ก็ลองให้คนอื่นดูสิ
เอ
ก็
อ
อยากร้องไหมล่ะ
ขอบคุณ FC นะครับที่มอบความสุขนะครับสำหรับ
อ่าวาเลนไทน์
นะครับครับอ่า
คุณไอครับไอ
ไอ
เอามอบให้มอบให้
พิสุทธิ์
ไอเพสนะครับ
ลุง
เจ้าของน้ำดื่มไอเพรสของโคราชเราเนี่ยนะ
ขอบคุณมากนะครับ
อ่าอ่ามอบมอบ
เป็นช่อดอกไม้ที่สวยนะครับบ้านไม้ขายที่ไหนครับจานตั้งร้าน
เออ อยู่ที่โคราชนะครับ
ก็ฝากด้วยนะครับไอเพสนะครับ เป็นน้ำดื่มนะครับสะอาด
นี่มีเซลฟี่เซลฟี่เอาลุงเซลฟี่หน่อย
เอามองดอกไม้ก่อนป้าแตนมายัง
เออ เออ
มาก่อนอ่า
อ่าเอา
เดี๋ยวลุงพลก็จะมอบดอกไม้ช่อนี้ให้กับป้าแตนนะครับ
พี่พี่ก็อย่าจะบังกล้องผมสิครับกล้องผมก็มีนะครับเฮ้ย
เอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวลุงพลจะมอบให้เลยนะครับ
เนาะ เฮ้ย
อ่า
ผมมอบดอกไม้ให้ผมไม่ ผมไม่หอมนะครับ ผมไม่หอม
เออ
อ่ามองมองมอง
อ่าอ่าอ่าโอ้
อ่าหอมเลย
อ่า
คุณทำไมไม่ถามว่าเขาแต่งงานกันมากี่ปีแล้ว เขาหอมกันมาเป็นหมื่นหมื่นๆครั้งแล้ว
อ่าโอเคค่ะ
อ่า
นี่นะคะ
อ่าตบมือให้หน่อยตบมือให้หน่อยเออ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
นี่นะคะ
ไม่ครับผมจริงๆมามาช่วย
มาช่วยงานช่วย
พอดีผมแต่งเพลงให้วังน้ำเขียวก็เลย
ครับผม
ก็เลยได้มีโอกาสมาช่วยอย่างนี้ก็เมื่อก่อนอยู่
นี่นะคะลุงก็ได้รับดอกไม้จาก FC เนาะแล้วก็มอบให้ป้าต่อนะคะก็เป็นมุม
เป็นนักร้องครับเป็น ให้เสกโลโซ ครับ ห้าปีแล้วครับตอนนี้เลิกแล้วครับมาเป็น
น่ารักน่ารักนะคะเป็นวันวาเลนไทน์เนาะที่ผ่านมานะ
มาเป็นพ่อแก่
พ่อแก่
คะ ก็เป็น
ขายน้ำ
ก็ก็หวังว่าแฟนคลับของลุงพลจะมาช่วยซื้อน้ำผมนะครับ
ดอกไม้สวยงามนะคะ
เอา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 ดูให้หน่อยดูให้หน่อยเลย
หรือ ดูด้วยนะครับ หรือแฟนหรือแฟนคลับของลุงพลจะมาลงทุนโรงงานน้ำผมก็ได้
เออ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวมีโอกาสจะไปที่บ้านที่บ้านนะครับนะครับมีโอกาสบ้านกกอกนะครับ
ค่ะ
ครับ
ไปเล่นที่บ้านหน้าบ้านได้ไหมอ่ะ
อ่า
ถามจริง
ค่
เอา
ได้เลยนะครับ
ะ
ลุงพลพูดก่อนต้องให้ลุงพลพูดก่อนว่าเล่นได้ไหมไปเล่นได้ไหมที่บ้าน
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะแต่งเพลงของของลุงพลเพลงดีไหมเนี่ย
เออ
อ่า
ก็ได้ครับยินดีครับถ้าร้องเพลงอะไรที่ให้กำลังใจนะครับลุงพลก็ชอบร้องเพลงที่ให้กำลังใจนะครับ
เอา โอเคลุงพลอนุญาตแล้ว
ให้กำลังใจคนทั่วไป ก็ก็เป็นบทเพลงที่ฟังดูแล้วมันเป็นอมตะนะครับ ก็ยินดีครับถ้าจะแต่งเพลงที่เพลงเกี่ยวกับผมนะครับ
โอเคครับ
เอาลงเฟซเดี๋ยววันไงผมก็ต้องดูครับ
ครับผม
ค่ะ
ครับผม ครับผม
เดี๋ยวผมทักไปในเฟซนะครับ เดี๋ยวจะขอข้อมูลในการแต่งนะครับ
ค่
อ่
ขอบคุณครั
ะ
า
บ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับที่อุตส่าห์มาเยี่ยมโคราชเราครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสำหรับ
ขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกท่านด้วย.